ในการเปิดตัว FWD Modular Series ของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะของผลิตภัณฑ์ที่เราให้ลูกค้าสามารถออกแบบชีวิตได้เองนะคะ ต่อเติมเพิ่มแต่งเพื่อชีวิตที่ใช่ของตนเองนะคะ เพื่อเลือกประกันสุขภาพที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ Modular Series ซีรีส์แรกของเราในวันนี้นะคะ เราเน้นในเรื่องของประกันสุขภาพ เรามีอยู่ 2 ตัวที่เราเปิดตัววันนี้ก็คือตัวแรกค่ะ Health Family Sharing นะคะ Health Family Sharing ก็คือการให้ลูกค้านะคะที่เป็นครอบครัวสามารถแชร์ความคุ้มครองสุขภาพให้กันและกันได้ ใครไม่ได้ใช้ให้คนที่เรารักใช้ ใครใช้เยอะขอจากคนที่เรารักมาใช้นะคะ ซึ่งคำว่าครอบครัวก็สามารถที่จะให้ลูกค้าออกแบบครอบครัวของตัวเองได้ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ได้fix แค่คู่สามีภรรยาแล้วก็บุตรเท่านั้นนะคะ ยังสามารถให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง รวมถึงคู่ชีวิตที่เป็น LGBTQ+ ได้ด้วยค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะก็คือในส่วนของ mental หรือว่าเราเรียกว่า mind strength นะคะก็คือการคุ้มครองสุขภาพทางใจนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่มีการให้ความคุ้มครองเฉพาะในด้านนี้นะคะ ทั้งในเรื่องของการบริการและก็ผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ ต้องบอกว่าเนื่องจากว่า FWD เรานะคะ เน้นในเรื่องของความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยต้องการมีความต้องการมากขึ้นในลักษณะของ exclusive หรือ exclusivity นะคะ อยากมีแบบประกันเฉพาะตัวเอง อยากออกแบบได้เองมากขึ้นนะคะ เราก็เลยออกมาเป็นในลักษณะของ FWD Modular Series ที่ให้ลูกค้าต่อเติมเพิ่มแต่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ รวมถึงลูกค้าเองเนี่ย lifestyle change แตกต่างกันไป วันนี้ฉันอยากได้แบบนี้วันหน้าอยากได้แบบนั้นนะคะ เราก็เลยมีในเรื่องของตัว FWD Modular Series นี้ค่ะ limit ในการ sharing นะคะ Health Family Sharing เราให้แชร์กันได้ทั้งหมด 5 คนในครอบครัว ครอบคลุมรวมถึงตัวผู้เอาประกันภัยเองด้วยนะคะ ไม่เกิน 5 คนค่ะ แล้วก็ตามผลประโยชน์ที่ลูกค้าเลือกนะคะ อย่างเช่น กรมธรรม์ประกันสุขภาพหลักของเขา Precious Care มีความคุ้มครองสมมุตินะคะ 3 ล้านบาทนะคะ 3 ล้านบาทเราเลือกคนเข้ามาในครอบครัวที่เรารัก 5 ทั้งหมด 5 ท่าน เพราะฉะนั้นความคุ้มครองยอดรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น 15 ล้านบาทนะคะ แบบนี้เป็นต้นแล้วก็ใครไม่ได้ใช้คนอื่นสามารถใช้แทนได้นะคะ เราให้ความคุ้มครองทั้งในส่วนของ IPD นะคะ ผู้ป่วยในแล้วก็ให้ความคุ้มครองในเรื่องของผู้ป่วยนอกด้วย สามารถแชร์ผู้ป่วยนอกได้ด้วยค่ะ ช่องทางการขายนะคะ เราเปิดตัวที่ช่องทางตัวแทนเป็นที่แรกนะคะ โดยช่องทางตัวแทนเนี่ยเขาจะมีแบบประกันสุขภาพเหมาจ่ายคือ FWD Precious Care นะคะแล้วสามารถที่จะต่อเติมเพิ่มแต่งด้วย Health Family Sharing แล้วก็ My Strength ได้ค่ะ